สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะอุ๊กจะมารีวิว Product นะคะจาก Rose INC ที่อุ๊กรอมานานมาก ก็จริงๆอุ๊ก pre นะคะ Rose INC ไปตั้งแต่แบรนด์เพิ่งเริ่มออก แต่ว่ากว่าจะได้มันก็ใช้เวลาเป็นเดือนอยู่เหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะที่หน้าอุ๊กก็คือมีแค่มัสคาร่าและหน้าสดนะคะอ๋อแล้วก็ลิปมัน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ Product ชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะคะ Rose INC เนี่ยมีตั้งแต่จริงๆยังมีแค่ไม่กี่ชิ้นเนาะแต่ว่าทุกชิ้นเนี่ยเขาก็จะมีเน้นในเรื่องของความค่อนข้างอ่อนโยนต่อผิวผิว sensitive ใช้ได้ผิว acne prone skin ใช้ได้ เพราะว่า Rosie เนี่ยพูดตลอดเลยนะคะว่าเขามีผิวแบบacne prone skin คือแบบผิวแบบ sensitive เกิดสิวง่ายอะไรเงี้ยนี่ product ในมืออุ๊กก็คือมีเต็มไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ อุ๊กซื้อเป็น bundle set มาเนาะที่มันมี 3 อย่างนะคะอยู่ในเซตซึ่งก็จะมีตัว Divine Blush Lip and Cheek Cream Blush นะคะ แล้วก็มีตัว Concealer แล้วก็ตัว Mascara คิ้วนะคะ เอาเรามาแต่งหน้าพร้อมกันไปเลยละกันนะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ Concealer ก่อนดีกว่า Concealer นะคะในนี้เขียนเอาไว้นะคะว่า 80% ของคนที่ใช้นะคะ เห็นว่า complexion redness นะคะ รอยแดงเนี่ยจางลงใน 30 วัน นั่นก็คือหมายความว่าในนี้มีส่วนผสมของ skin care นะคะที่จะช่วยบำรุงผิวด้วย รวมไปถึง 90% พบว่าผิวนะคะดู smooth ขึ้นทันทีหลังจากที่ใช้นะคะ และ 100% ก็คือทุกคนพูดว่าคอนซีลเลอร์สามารถใช้ในการปกปิดในส่วนที่เราต้องการได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ จริงๆ แล้วเนี่ย Product ของ Rose INC ที่อุ๊กเอามารีวิวเนี่ยอุ๊กเริ่มได้ลองไปแล้ว เดี๋ยวอุ๊กจะแทรกความคิดเห็นของอุ๊กลงไปด้วยนะคะทุกคน อันนี้คอนซีลเลอร์เขาเขียนว่าช่วยในการ blur contour nourishing เป็น long wearing liquid formula minimize looks of the fine line ใครนะคะพี่ๆที่แบบอาจจะมีเริ่มแบบมีร่องตื้นเล็กๆนะคะ ซึ่งคอนซีลเลอร์บางชนิดเนี่ยมันลงไปกองอยู่ตรงนั้นระหว่างวันนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้ก็เคลมว่ามันจะไม่ลงไปกองตามพวกรอยเล็กๆ สิ่งที่ยากที่สุดเลยนะทุกคนกับการที่จะ pre-order มาคือการเลือกสี คือเฉดสีเนี่ยเขามีค่อนข้างเยอะมาก ตัว Rosie นี่ใช้เบอร์ 060 คืออุ๊กพยายามดูโทนและทุกอย่างแล้วบางทีสีมันกระโดดมากทุกคนนึกออกป่ะแบบ 20 กับ 40 เนี่ยใกล้เคียงกันมาก แต่ 30 เนี่ยดูขาวกว่าเบอร์ 20 อีก คือมันเลือกยากมากเลยค่ะ สุดท้ายอุ๊กจบมาที่เบอร์ LX040 นะคะ ตัวนี้จาก Rose INC หน้าตา packaging นะคะ ก็คือสวยงามมากๆเลย เรื่องของการปกปิดนี้คือสุดยอดมาก อ่ะ อันนี้อุกซูมเข้าคนเข้ามานะคะ ทุกคนจะเห็นหน้าอุกได้แบบชัดเจนมากขึ้นนะ ตัว applicator นะคะทุกคน applicator คือแบบว่าใหญ่มาก แต่ว่าอุกไม่ได้ทึ่งอะไรกับ applicator นะ เพราะว่ามันมีหลายแบรนด์ที่ทำออกมาแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวอุกจะใช้ตัวเนี้ยทั้งหน้าเลยนะคะ เริ่มต้นจากใต้ตา แล้วเดี๋ยวอุกจะมาบอกวิธีการเลือกเฉดสีนะคะทุกคน หรือว่าใครที่ปกติอยู่รองพื้นสีเดียวกับอุกตลอดเวลา ก็คือใช้สีเดียวกันได้นะ อะไรอย่างนี้ อุ๊กแบบมีรอยสิวตรงนี้ใช่ป่ะ อุ๊กก็แต้มไปแบบเป็นจุดเล็กๆ อย่างนี้ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ อุ๊กแต้มประมาณนี้นะคะ ทั่วหน้าเป็น dot เล็กๆ อุ๊กไม่ได้จิ้มเพิ่มนะคะ ใช้จากที่ติดอยู่ที่แปรงตอนที่ดึงขึ้นมาตอนแรกนั่นแหละ วันนี้อุ๊กจะใช้แปรงที่แบบหัวเล็กๆตัดๆอย่างนี้นะคะ จะให้ดูสีก่อน blend ก่อนนะ จะเห็นเลยว่าสีคอนซีลเลอร์นะคะ ดูเหมือนจะเข้มกว่าหน้าอุ๊กไปมากเลยนะคะ เข้มกว่าแบบ ตอนแรกอุ๊กที่อุ๊กแตะไปคือรู้สึกว่าเฮ้ยเข้มมากเลยอะต้องเข้มไปแน่ๆ ไม่น่าจะรอดอะไรอย่างเงี้ย อุ๊กคืออยู่ในเบอร์รองพื้นนะ อย่างที่คนทราบก็คือเบอร์ 20 ตลอด จะมีแค่บางแบรนด์อุ๊กอยู่เบอร์ 30 แต่อันเนี้ยเลือกเฉด 40 มาก็ยังคิดอยู่เลยจะเข้มหรือเปล่า แต่เดี๋ยวมาดูตอน blend กันนะคะ ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนจะเห็นเลยนะคะว่า ตอนเกลี่ยคอนซีลเลอร์มันขาวขึ้นนะคะ คือพอแต้มไปแล้วเนี่ยมันสีเข้มแบบเหลืองเข้มมาก แต่พออุ๊กเกลี่ยพอเนื้อมันเริ่มเกลี่ยออกอะสีมันขาวขึ้น เดี๋ยวอุ๊กลองทำให้ดูค่ะ อ่ะสมมตินี่คอนซีลเลอร์เนาะนี่เบอร์ 40 นะคะอีกทีหนึ่ง ก็สมมติอุ๊กแต้มไปนะ เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าอ่ะสีมันเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วมันดูเป็นสีแบบนี้ใช่ไหมคะ สมมติเราอุกเกลี่ยออก เห็นไหมคะว่าสีมันขาวขึ้น มันขาวกว่าตอนที่แต้มเฉยๆ ขาวแบบขาวเลยค่ะทุกคน และ pigment นะคะ แน่นมากแล้วที่เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ อุกชอบ และไม่ทิ้งความวาวไว้เลยนะคะ นี่นะ ไม่มีความวาวเลยค่ะ ก็คือค่อนข้างแบบ finishing แบบผิวแบบธรรมชาติ คือไม่มันวาว ไม่อะไรอย่างนี้เลยนะคะ คอนซีลเลอร์จาก Rose Inc ตัวนี้นะคะ ทางแบรนด์เคลมว่าเป็น medium buildable coverage rich with nourishing ingredients นะคะ long wearing และ buildable ได้ด้วยนะคะ light และ creamy texture ไม่ crease ไม่ cake บนหน้านะคะ Glide on the skin smooth seamless ไม่มีร่องรอยคือเกลี่ยได้แบบว่า smooth ไปเลยนะคะ Doe Foot Applicator คือตัว applicator เมื่อกี้เนาะ และ non comedogenic สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือ Rosy คือแบบย้ำตลอดว่ามันไม่ clogs pore หรือแบบไม่เข้าไปอุดตันรูขุมขนนั่นเอง นอกเหนือจากนั้นคอนซีลเลอร์ตัวนี้นะคะ ยังมีsqualane หรือว่าสารที่ให้ความชุ่มชื้นนั่นเองนะคะ เป็น plant based เนาะ วิตามิน E นะคะโซเดียมไฮยาลูรอเนตด้วยนะคะ พูดถึงเรื่องการปกปิดบ้างนะคะ อันนี้คือจากที่ทุกคนเห็นนะ ว่าพออุ๊กลงไปแล้วนะคะทุกคนจะเห็นได้ว่ามันปกปิดไปได้แบบเอาจริงๆก็คือไม่ต้องใช้รองพื้นจริงๆ คือ Rosy อะ tutorial ของเขาก็จะเป็นแนวแบบว่าลงอันนี้ตัวเดียวแบบบางทีก็ถ้าคนที่ชอบก็อาจจะแบบมี2เฉดก็คือใต้ตาอันนึงแล้วก็ปกปิดสิวอันนึงแต่สำหรับอุ๊กไม่รู้ว่าทำไมอุ๊กรู้สึกว่าอันนี้ก็โอเคแล้วนะเป็นเฉดสีที่พอดีกับหน้าอุ๊กถ้าเกิดจะซื้อก็อาจจะซื้อเป็นเฉดสำหรับใต้ตาเพื่อ bright ให้มันขาวกว่านี้แต่อย่างวันนี้อุ๊กจะไปลุคแค่นี้เลยนะคะทุกคน packaging กล่องนะคะก่อนจะไปตัวนี้คือนี่ค่ะ packaging กล่องของคอนซีลเลอร์นะคะทุกคน อ้าวเมื่อกี้ปัดแก้มทาปากเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ได้กดอัดจ้า สวย <laughs> ไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ Blush On นะคะของ Rose INC รุ่นนี้สวยมากทุกคนสวยมาก เป็น product ที่แบบชิ้นแรกที่อุ๊กอยากจะได้จากแบรนด์นะคะ สีที่อุ๊กเลือกมานะคะ คือสีที่ชื่อว่า Azalea นะ ตัวนี้เป็นสีที่เขียนว่าเป็น Rosy Favorites นะคะ แน่นอนนะคะว่าใน Blush On รุ่นนี้นะคะ ก็มีโซเดียมไฮยาลูโรเนตนะคะ วิตามิน E แล้วก็สควาเลนที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นและบำรุงผิวเหมือนเดิมนะคะ เหมือนตัวคอนซีลเลอร์เมื่อกี้เลย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทางแบรนด์นะคะ ก็เคลมว่าเป็น non comedogenic นะคะ คือไม่อุดตันรูขุมขนอีกแล้วนะคะฉะนั้นใครที่แบบเป็นสายแบบผิวแพ้ง่าย เป็นผิว sensitive สิวขึ้นง่าย น่าจะชอบสกินแคร์ของ Rosy นะคะ แล้วก็ตัว Product นะคะ ก็จะเป็น magnetic อย่างนี้ อย่างนี้เนาะ แล้วก็นี่คือด้านในนะคะ แล้วอุ๊กจะให้ทุกคนดูนะคะว่าเนี่ยมันมีติดมาอย่างนี้นะคะ ตั้งแต่แรกที่อุ๊กได้รับมาเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีฟิล์มใสๆแบบวางปิดตัว Product มานะคะ ก็คือมันน่าจะเกิดจากการ melt ขนส่งมาจากต่างประเทศนะคะ มันก็เลยติดมาที่กระจกแบบนี้เนาะตัวด้านหลังของ packaging นะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันมีรูตัวนี้นะคะ เป็น refill นะคะของตัว brush on ให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คือบางคนนะคะก็จะซื้อแค่ packaging อันนี้ก็ได้ แล้วก็ซื้อ refill หลายๆสีนะคะ เพื่อมาสลับใช้เวลาพกออกไปข้างนอก แต่อุ๊กรู้สึกว่าตลับมันสวยมากนะคะ เรามีหลายๆอันก็น่าจะดี <laughs> อย่างนี้นะ มันสวยมากจริงๆทุกคน แล้วก็สีนี้สวยมาก สีนี้นะคะdescribe ในเว็บไซต์ว่าเป็นสี berry นะคะ อีกสีหนึ่งที่อุ๊กอะอยากได้มากเลยคือสีที่ชื่อว่า Fox Love สีนั้นนะมันจะออกส้มๆนิดนึง เดี๋ยวอุ๊กเปิดให้ดูอย่างเงี้ย สีแบบ Fox Love นี่ สีแบบสวยนะ ออกส้มๆนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวอุ๊กจะมาลงที่แก้มให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ pigment สีเนี่ยมันมีความแบบว่าค่อนข้างแบบว่าแน่นเลยนะคะทุกคน นี่นะ มันเป็นสีชมพูที่สวยมาก สวยมาก บนผิวอุ๊กมันสวยมากจริงๆทุกคน คือมันบอกไม่ถูกดูดิ มันเป็นชมพูที่แบบทำให้หน้าอุ๊กดูแล้วแบบ อ่ะโอเค มันก็ดูหวานแหละ ปกติเราอาจจะไม่ได้ชมพูหวานขนาดนี้ แต่อุ๊กบอกไม่ถูกอ่ะ มันช่วยทำให้ผิวอุ๊กดูแล้วแบบ ขาว bright หน้าแบบสดใส packaging กล่องนะคะของ Blush On ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ชื่อสีจะอยู่ด้านบนนะคะ Azalea แล้วก็กล่องจะเป็นสีเดียวกันหมดเลยทุกคน สีเดียวกับคอนซีลเลอร์ สีอะไรอย่างงี้เนาะ สีเหมือนกันหมด Product ชิ้นสุดท้ายนะคะทุกคน นั่นก็คือคิ้ว มาสคาร่าคิ้วของ Rosie นะคะ เขาก็เคลมด้วยนะคะว่า มันช่วยในเรื่องของการบำรุงขนคิ้วด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ปัดขนคิ้วอย่างเดียวเนาะ ช่วยเซ็ตขนคิ้ว คือจริง Rosie เหมือนเขาใช้2สี เหมือนใช้แบบสีใสด้วย แล้วก็ใช้ตัวที่เป็นแบบมีสีด้วยนะคะ อูก็อยากได้สีที่ Rosie ใช้คือมันคือเบอร์ 02 แต่ว่ามันหมด อูก็เลยเอามาไปเป็นเบอร์ Feel 03 แทนนะคะ ชื่อว่า Brow Renew Enrich Tinted Shaping Gel นะคะ เป็นลักษณะของเนื้อเจลเนาะ ตามชื่อที่บอกเลย ตัวนี้มันจะมีเบอร์ที่เป็นสีค่ะ จะมีทั้งหมด 4 เฉด คือเบอร์ 02 เป็นสี Warm Blonde 03 คือสีที่อุกถืออยู่ตอนนี้นะคะ ชื่อสีว่า Auburn เบอร์ 04 นะคะ คือชื่อสีว่า Medium Brown แล้วก็เบอร์ 05 คือ Dark Brown เห็นปะ นี่ นะคะ 2 3 4 5 ไล่ไปเลย อุกซื้อเบอร์ 3 มานะคะ ตัวนี้นะคะก็แน่นอนมี squalane มีโซเดียมไฮยาลูโรเนตและมีวิตามิน E ช่วยในการบำรุงทุกชิ้นเลยนะคะของ Rosie ฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้คิวอุกก็คือไม่มีอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอ้อแล้วก็ตัวหัวแปรงนะคะทุกคน หัวแปรงของมัสคาร่าคิ้วแบบใส และมัสคาร่าคิ้วแบบมีสีเนี่ยจะหัวคนละแบบ มัสคาร่าคิ้วแบบที่อุกซื้อมาแบบที่เป็นสีอะหัวมันจะเหมือนแบบเป็นอย่างเงี้ย ก็คือใหญ่ใหญ่ด้านล่างแล้วก็เล็กขึ้นข้างบน แต่ว่าหัวแปรงแบบใสอะมันจะเป็นเหมือนอย่างเงี้ย มันจะเป็นเหมือนแบบ เหมือนอ้วนตรงกลางอะแล้วก็แคบข้างบนข้างล่าง นี้ข้างที่ยังไม่ได้ปัด ก็จะเห็นว่าข้างที่ปัดแล้วเนี่ยขนคิ้วเส้นเรียงกันมากขึ้นนะคะ ส่วนข้างที่ยังไม่ได้ปัดเนี่ยมันก็จะจริงๆมันก็ไม่ได้แบบทุเรศทุรังมาก แต่แค่ฝั่งนี้มันดูเรียบร้อยกว่าเท่านั้นเอง เดี๋ยวอุกปัดอีกข้างก่อนนะ เสร็จเรียบร้อยนะคะไปกับ 3 Product จาก Rose Inc ที่อุ๊กเอามารีวิวให้ทุกคนดูวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขอพูดสรุปกันเลยแล้วกันเนาะ อุ๊กชอบทั้ง 3 Product แต่ว่าถ้า Product ชิ้นไหนที่อุ๊กรู้สึกว่า มีก็ได้ไม่มีก็ได้คือตัว Brow Fill Brow ตัว Shaping Gel ตัวนี้ เพราะอุ๊กรู้สึกว่า อุ๊กมีมาสคาร่าคิ้วที่อุ๊กเพิ่งค้นพบว่ามันดีมาก แล้วก็ราคาไม่แพง affordable price กว่าตัวนี้ อุ๊กไม่ได้รู้สึกว่า เดี๋ยวอุ๊กต้องลองใช้ไปอะเพราะเขาบอกว่ามันจะช่วยเคลมในเรื่องการบำรุง คือหลังๆ เวลาแบบเราเช็ดเครื่องสำอางอะมันก็จะมีขนตาร่วง ขนคิ้วร่วงหลุดออกมาบ้าง อุ๊กรู้สึกว่าถ้ามันทำให้ขนคิ้วอุ๊กแข็งแรงขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยร่วงเนี่ย ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้น อุ๊กก็รู้สึกว่าอุ๊กมีอีกตัวหนึ่งที่เดี๋ยวน่าจะมาใน favorite มาบอกทุกคนว่าตัวนั้นคือดีมาก แล้วก็คิ้วขนคิ้วอุ๊กอะจะเห็นว่าเส้นใหญ่มาก แล้วก็เส้นแบบ คือขนคิ้วอุ๊กทั้งเส้นใหญ่และยาวอะทุกคน คือตัวนั้นนะเอาขนคิ้วอุ๊กอยู่แล้วอยู่ทรงโดยที่ไม่ต้องใช้แว็กใช้อะไรเยอะแยะ แค่มาสคาร่าคิ้วเนี่ยแหละ ครีมบลัชก็คือสีสวยมาก ตัว texture นะคะ มันมีความเป็นครีมแบบครีมที่แบบเนื้อค่อนข้างมีความหนาในระดับหนึ่งเลย แต่เวลาเกลี่ยไปบนผิวแล้วอะมันเหมือนซึมเข้าผิวให้ความรู้สึกเหมือนเป็น tint ที่แบบเหมือนแก้มเราเป็นสีนี้อะไรเงี้ย ซึ่งสวยมาก แล้วก็ความรู้สึกที่อยู่บนปากก็เหมือนทาลิปเนื้อครีมอะทุกคน มันมีblush on ครีมหลายตัวนะ ที่แบบบอกว่าเป็น lip and cheek คือทาที่แก้มได้ แต่พอมันทาที่ปากเรารู้สึกมันไม่ใช่อ่ะ มันทั้งเป็นคราบและอะไรต่างๆ รู้สึกแป้งๆไงบอกไม่ถูก แต่ตัวเนี้ยไม่รู้สึกนะคะ แต่ว่าถามเรื่องเป็นคราบต้องทาลิปมันนะคะ ถ้าไม่ทาลิปมันปากแห้งมันก็เป็นคราบได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของ packaging นะคะ อุกชอบมากที่มันเป็น magnet อย่างนี้นะคะ แล้วก็ packaging เนี่ยมันเป็นสีออกแนวแบบชมขาวอมชมพูตุ่นๆเทาๆ บอกไม่ถูกอะแต่คือเป็นสีแบบที่รู้สึกว่ามีความเป็น Rosie มากๆเลยนะคะ อุกก็ตาม IG Rosie อยู่ อุกชอบ Mood and Tone IG ของ Rosie มากนะคะ อันนี้อุกก็รู้สึกว่าอุกชอบมาก ตัวที่อุกไม่ได้pick มาเนาะ มันจะมีลิปที่เป็น lip pencil ที่เป็นเหมือนดินสอหมุนๆน่ะ คืออันนั้นนะอุกไปเห็นว่าหลายคนที่รีวิวไปในเว็บของ Sephora US อะเขาทุกคนแทบทุกคนเลยที่ได้รับอะคือเปิดมาปุ๊บตัวไส้มันหลุดออกมาจากแท่งเหมือนมันหักออกมาแล้วมีคนเป็นเยอะมาก อุกก็เลยไม่ได้ซื้อมานะคะพอคอนซีลเลอร์ อุกชอบนะคะ เพราะว่าสำหรับในวันที่รีบๆแบบนี้เนี่ยคือทั้งหน้าอุกอะไม่ได้ทาอะไรเลย ไม่มี contour ด้วยนะทุกคน ไม่มี contour ด้วย คือมีแค่แบบคอนซีลเลอร์แก้ม แล้ว lip and cheek ก็คือทาตาด้วย นอกเหนือจากนั้นอุกก็มีแค่ปัดมาสคาร่า แล้วก็คือทาแบบ แล้วมันเป็นลุคที่แบบไปได้จริงอะนึกออกปะ บาง product อะคือบอกว่าแบบเออทาได้นู่นนี่นั่น แต่พอแบบแต่งออกมาแล้วอุกรู้สึกว่าเออมันยังออกจากบ้านไม่ได้ว่ะสภาพนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้อุกรู้สึกว่าเออมันโอเคสำหรับลุคแบบ10 นาทีอะเออลุคแบบรีบๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือลุคแบบสำหรับบางคนคือเป็นคนแต่งหน้าไม่เยอะอยู่แล้ว หรือว่าอาจจะเป็นคุณแม่ที่อาจจะต้องการความรวดเร็วในการใช้ชีวิต หรือเป็นคนทำงานที่แบบอยู่ในช่วงแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทุกอย่างมันเร่งรีบเนาะ เราไม่มีเวลามานั่งแต่งหน้าเป็นชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ย อุ๊กว่ามันเหมาะมาก แล้วก็ตัวการปกปิดของเขาอะค่อนข้างดีเลย จริงๆเขาเขียนว่าเป็น medium แต่ว่า buildable coverage อุ๊กรู้สึกว่า pigment ของเขาอะค่อนข้างแน่นมาก แล้ว finishing อะมันแบบค่อนข้างธรรมชาติ ก็คือจริงๆแล้วผิวเราอะมันมีความ glow ตั้งแต่แบบบำรุงทาครีมกันแดดมาอยู่แล้ว ฉะนั้นเจอคอนซีลเลอร์ตัวนี้ที่แบบมันแบบค่อนข้างเหมือน radiance แทบจะแบบ matte radiance อะ อุขอเรียกเป็น matte แต่ว่า radiance เบาๆ เข้าไปแล้วมันพอดี คือมันไม่ทำให้ผิวเรา shine มาก คืออุกไม่ได้ทาแป้งอะอุกก็รู้สึกว่ามันโอเค แล้วผิวอุกดูแบบเป็นผิวแล้วมันก็สวยอะ แล้วนี่อุกแบบไม่มี contour เลย อุกยังรู้สึกดีอยู่เลยว่าเออมันเบาสบายหน้ามาก เพราะอุกใช้แค่นิดเดียวจริงๆ ไม่ได้แต้มเพิ่มจากที่แต้มให้ทุกคนดูเลยก็คือน้อยมากๆนะคะ สมมติใครที่แบบมีคำถามอยากจะถามอะไรอุกเพิ่มเนาะก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะทุกคน บาย ไปซื้อนะ blush on สีสวยมาก